เบื่อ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 วันนี้เบื่อ เบื่อ เปิดเพลงหน่อยดีกว่าเรา เปิดตรงนี้ดิ เฮ้ย ปิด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  อันนี้มันเพลงผมเองนะครับผู้ชม ก็บอกก็เท่านี้แหละนะก็คือหมดแล้วพูดทำให้ใส่เพลงนะ อันนี้คืออะไรห้อง SCP ของเราเปลี่ยนไปมากเลย ดูนะคะว่าเปลี่ยนมากขนาดไหน ไปดูกันครับกดไลค์หน่อย นี่คือที่เปลี่ยนไปนี่คือผมสร้างเองเลยก็ยังไม่เสร็จ กว่าจะได้ มา เห็นห้องแรกปกตินะจะเป็น SCP นะครับ มันโล่งนะครับคือเราทุบ SCP ตายไปหมดเลยนะครับก็ว่า ถ้าผมเอามันก็จะเหล็กหน่อยนะครับนี่ เอาเปิดเพลงเย็ก <laughs> ไม่เอาไม่เอา มา เดี๋ยววันนี้อันนี้คือชั้นแรกนะครับเรามีกี่ชั้นเดี๋ยวไปดูกันชั้นแรก อันนี้ชั้นที่หนึ่งหนึ่งนะ 2 3 4 5 6 6ชั้นนั่นเองบอกก่อนนะครับว่าเยอะมโหฬาร ผมทำห้อง SCP 6 ชั้น นี่คือชั้นสุดท้ายหรือว่าเราต่อไปนู้นก็ได้นี่คือชั้น 5นะ เนี่ยเพิ่มมาเยอะ แล้วก็ห้องเจ้ากัวชากังเราที่ เราบอกว่าจะมีห้องเจ้ากัวชากังเรา มา จะพาไปดูหน่อย เดี๋ยวเราขออนุญาตดูแป๊บ นี่นะครับห้องเจ้ากัวชากังเราที่ว่าเรามีปลาอะไรก็เอาออกไปแล้วนะครับคือเราก็จะทำแบบว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นสถานใหม่นะครับจะสวยกว่าเดิมจะ ดูสูงนี่ผมทำเองเน้นๆเลยเดี๋ยวพาไปดูห้องนู้นก่อน ห้องนู้นมีพัฒนาใหม่ ห้องนี้แหละ ห้องนี้นะครับผู้ชมเห็นไหม ห้องเดียวกันนะครับแต่ว่าคนนะครับดูคนนอนนอนงอนนอนหายเงื้อมันค่ำแล้วไปดูคนนอนหน่อยนะคะ นี่ไงถ้าคนนอน นอนแล้วเหรอ ดูท่านอนก็มีขยับทุกคนนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับนี่เราก็ทำแบบว่าไอ้ฟังเป็นห้องผู้หญิงนะครับ นะก็จะเหมือนกัน No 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 แล้ว no แล้วตลกเหลือเกินมันไม่ลิขสิทธิ์นี่คือเพลงผมนั่นเอง น่ะ มาดูห้องผู้หญิงก่อน ดู เอ้ยอันนี้ใช่ไหมนี่นายใช่ห้องนี้คือห้องผู้หญิงพิเศษมี2ห้องนะครับ แล้วก็มาดูอีกชั้นหนึ่งชั้นสุสาน ชั้นสุสานคือเราไม่ได้พัฒนาอะไร นี่ประตูเราก็ทำใหม่ด้วย เปิดประตูนี่ เห็นไหม มีเสียงปองแป้งด้วยนะครับสุดยอด แล้วก็ต่อไปขอปิดประตูไปดูชั้น มีประมาณ1 2 3 4 6ชั้นนะครับเหมือนห้องนี้ อ๋อไม่ใช่ นี่มาชั้น3นี่ อันนี้คือลิฟต์ชั่วคราวนะครับเพื่อจะ นะครับอันนี้คือห้องสุสานนะครับคนตายอยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้อะไร อ๋อนี่มาทะลุห้องนอนของผมเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางไป นี่ห้องนี้น่ากลัวนะครับ นี่นะครับนี่คือประตูปกติเราเข้ามาถึงก็จะเป็นร้านเฉาก๊วยชากังราว มีสัตว์แต่ตอนนี้ก็ออกไปแล้วนะครับคือเราจะทำแบบพัฒนาใหม่ ส่วน คือเราทำที่บ้านเพื่อนนะครับนะ นี่ชั้นนี้นะครับ ถ้ามีเสียงลิฟต์ก็ยังดีเอ้าและประตูนี้หายเพราะว่าเราลืมปิด นี่ไงผู้ชม อันนี้คือชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เอ้ยอันนี้ชั้นสุดท้ายอันนี้ ชั้น5นะ คือเวลาว่างก็อุดนะครับนี่ก็ทำคลิปก็อุดหน่อย เรา ทำไมผู้ชมว่าทำไมต้องชอบอุดบล็อกแบบนี้ผมก็บอกว่าคือผมจะเอาบล็อกไหนก็ได้มันเป็นสีดำมันเข้ากับห้อง SCP คือดูของเรานี่จะพัฒนาปกติแค่เป็นห้องสี่เหลี่ยมเฉยๆเห็นไหมถ้าผู้ชมดูแล้วมันกว้างใช่ไหม มันกว้างแต่ว่าความพัฒนานี่คือใครทำคนเดียวผมนี่แหละ คือเพื่อนผมก็ไม่เข้ามานะครับ เพื่อนผมก็ยอมเล่นแบบเหมือนในคอมนะครับแต่ว่าก็สามารถเข้ามาเล่นกับผมได้ผู้ชมครับว่า Minecraft ชีวิตรอดเราไม่เล่นแล้วหรอปิดซีรีส์แล้วหรอผมว่าเดี๋ยวผมเล่นนะเพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ชีวิตรอด เราค่อยเล่นนะครับ ดูห้อง SCP พัฒนามาไหมอึ้ง ก็เพื่อนผมนะครับผมก็ให้เพื่อนผมดูและเพื่อนผมมากดไลค์ด้วยนะครับถ้าผมลงคลิปนี้ นี่แล้วก็ คนมือแล้วก็จะทำแบบไหนก็ได้นี่ผมก็ทำแบบนี้นะครับกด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  ไมค์ครับนี่ถ้ามีเยอะที่สุดคือการกด เดี๋ยว monster อะไรเกิดข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการ ห้อง SCP ของผมนะครับ เราไม่รู้จะจบชั้นไหนนะครับหลังคาเราก็ไม่ปิดนะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปทำต่อหรือไม่นี่คือเราก็ปูเสร็จเล่นไหม ห้องแล้วดูดีใช่ไหม เดี๋ยวเราทำกระจกอันนี้แบบสีส้มสีส้มนี้ไม่เคยทำเลย สีส้มของ SCP นี่ของเจ้าคลาสซีอะไร คือเราไม่รู้จะทำห้องอะไรไม่รู้ชั้นไหนเป็นชั้นอะไรนะครับชั้นแรกก็โล่งชั้นสองไม่โล่งคือเป็นห้องคนเมื่อกี้ที่มีคนเยอะ ห้องที่สามก็สุสานห้อง ที่สี่โล่งห้า โล่งหกโล่งนี่ผมอยู่ชั้นสุดท้ายนะครับ แบบนี้ เนื้อความทรงจำนะครับผมสร้างมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ ช่วงนั้นผมก็ไปย้อนดูคลิปเก่าด้วยโอ้โหก็ยังมีนะครับ นี่ ทำให้มันดูเหมือนธรรมชาติไม่ธรรมชาตินะครับห้อง SCP นี้ไม่มีธรรมชาติเลย ผู้ชมก็สงสัยว่าผมทำไปทำไมธงประเทศไทยนี่ก็ทำไว้ดิเหมือน SCP วงกลลับมีที่ประเทศไทย ทำแบบว่าดูเหมือนตื่นเต้นหน่อยSCP เราจะไม่ใส่นะครับกลัวเหล็กนะครับแล้วโลกนี้จะไม่ได้เล่นแล้วก็จะเศร้ามาก นะ โลกนี้ก็อย่าสูนนะครับ ดู สร้างอย่างตั้งใจนะครับแล้วผู้ชมนะครับตั้งใจหน่อยนะครับ มีมือแล้วทำไมไม่ช่วยกันกดไลค์นะครับ มือผู้ชมมีนะครับกดเอื้อมมือเอื้อมเอื้อม เอื้อมไปกด ผมก็มีแฟนคลับด้วยนะครับที่ว่า ผมจะไปติดตามและจะไปคอมเมนต์เยอะๆก็มาติดตามช่องผมด้วย ก็ยังไม่รู้ตัวว่าใครเป็นแฟนคลับ เดี๋ยวของผมจะมาวันไหนเดี๋ยวผมจะค่อยบอกคือคำใบ้คือที่วางสุสานบนรถสกูตเตอร์ เนี่ยก็จะประมาณนั้น แล้วเราก็ให้ดูเวลาเขามานะครับนี่คือเราก็ยังไม่ได้เราก็สามารถทำเป็นหน่วยกู้ภัยอะไรเหมือนเดิม แต่ว่าความเร็วรถก็มา ทั้งไม่ต้องแบบว่าถือให้แบบว่าโอ้โห นานหนึ่ง แล้วก็พูดไปวางกระจกไปนี่ น้องๆหนูๆใครอยากทำก็ทำตามได้เลยแต่ว่าตามก็น่าจะตามไม่ได้น่าจะตายก่อนนะครับ ดู ห้องมันสูงขนาดไหน มาเดี๋ยวเรามาเปิดเพลงกัน เพลงร่าเริงได้ชั้น SCP ใหม่จากเด็กชายนรัตพลก็แม่ง วันนี้เป็นวันฉลองห้อง SCP ใหม่ นี่ อันนี้เป็นไร ส้มหรือเปล่า โอ้สีชมพูอีกแล้วเหรอ ดวงสวย สีชมพูเป็นสีอะไรที่ว่าน่ารักแต่ว่ามันไม่รู้อะ โอเคม่วงไม่เป็นไร เปิด เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงห้ามทำนะครับ กดไลค์ให้เพลงห้ามทำใน YouTube ด้วย YouTube ผมก็มีนะครับเพลง ผมก็ลงไปแล้ว ห้ามทำห้ามทำห้ามทำ ห้ามทำห้ามทำ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราทำของอยู่เหมือนกัน ห้ามทำก็บอกห้ามทำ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  ห้ามทำห้ามทำห้ามทำ ปิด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 เดี๋ยวบ้าคลั่งเอาอีก เพลงโอ้โหดักสนั่นเตือน นี่คือเล็บชั่วคราวแต่ประตูนี้สมจริง เหมือนประตูลิฟต์แต่ลิฟต์ของเรามันเหมือนเกือบครึ่งมือสองอะ เกือบมือหนึ่งกลางๆนะครับเพราะว่าลิฟต์เราก็ทำมาจากนี่นั่งร้าน อ้าวดาวเนาะเฮ้ยเราก็น่าจะเขียนเป็นชั้นด้วยนะครับ น่าจะเขียนเป็นชั้น ขออนุญาตเขียนเป็นชั้น ตรงนี้ไม่มีที่ตั้งป้ายว่า เอาไงดีเดี๋ยว นึกเลย ผู้ชมก็มีอันนี้ที่ผู้ชม นึกขึ้นมาได้ใครเป็นคนนึกผู้ชมอะไร ผมก็รู้ผู้ชมก็รู้อย่ามาหาว่าผมเป็นปัญญาอ่อนอีกละ ผมก็รู้ผู้ชมก็รู้ ผมไม่ได้ว่า วันนี้หรอไม่ใช่มันผมเขียนว่า เขียนไปแบบเนี้ยมันก็ โอ้ไม่เอา กดตรงนี้นี่ตรงนี้นี่สุดยอด ขึ้นมาทำไม ประตูนายอย่าปิดเองโอ้โห ใครฝันอ่อนเสียงประตูปิดเองก็อ้างเลยแหละขอเปิดประตูแบบนี้ดีกว่า อ่ะตรงนี้ก็เขียนว่า ชั้นหนึ่ง นี่ ชั้นหนึ่งเลยใช่ไหม ดูซิ ชั้นหนึ่ง นี่ไง ชั้นสอง กดไม่ได้อีกแล้ว ขอเปิดประตูแป๊บ อุ๊บล็อกนี้เราไม่ได้เอามาดีเดี๋ยว ไม่เป็นไร ชั้นสอง เขียนก่อนว่าสอง นี่ก็สวยนะ นี่คือชั้นสาม ชั้นสามนี้ดูน่าจะโหลนนะ นี่เลยชั้นสาม อึบ อึบ บางทีจะมีอะไรโผล่มาโอ้โห ล่องลานบ้านเลยอันนี้คือชั้นสาม ชั้นสามนี้ก็ประมาณนี้หน่อยเอาแบบนี้สักหน่อย แล้วก็ นี่คือชั้นสี่ ชั้น 44 แล้วก็ ชั้น 45โอเค ต่อไป ชั้นที่6ดูกว่าจะถึง บอกแล้วว่าผมชอบเล่น Minecraft ไม่ขี้เกียจนะครับ เห็นไหมดู ไหนดูซิไหนลองดู ผมจะให้พิสูจน์ใครชอบเล่น Minecraft สร้างบ้านใหญ่ประมาณนี้ให้ผมดูหน่อยแปลว่าชอบเกม Minecraft มากๆใครพูดว่าชอบเกม Minecraft มากๆแต่สร้างบ้านประมาณนี้แปลว่าไม่ชอบ นะ คือใครบอกว่าโหขี้เกียจสร้าง นี่คือเกลียด Minecraft เลยเอาเรื่องเลยนะครับ นะ ผมเนี่ยประมาณนี้แล้วไม่เอิญด้วยอ่ะ โอ้โหนี่ผมเกลียด Minecraft เหรอ หมู่บ้านบรมทมเลยนี่คือผมชอบ Minecraft สิ่งที่น่าอัปเดตสุดคือ อย่าค้างก็พอโอ้นะ มาเปิดเพลงฉลองกลางคืนแล้ว แล้วเราก็ บายบาย ขอเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวมันเพลงอะไร เดี๋ยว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 